สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAE BT ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาพูดต่อจาก part ที่แล้วนะคะ ซึ่งพูดของน้องม ห้า แล้วก็น้องม หก ไปแล้วนะคะสำหรับสำหรับการเตรียมตัวที่จะสอบเข้า พยาบาลบรมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมา เป็นการแชร์สำหรับน้องๆม สี่ นะคะ ที่อยากจะเตรียมตัวนะคะ เข้าพยาบาลบรมนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำคลิปม หก ม ห้า แล้วนะคะ ก็อยากให้มีคลิปการเตรียมตัวของน้องๆม สี่ บ้างนะคะ เพราะว่า เอ่อมันเป็นช่วงแรกนะคะที่แบบว่า ถ้ารู้ตัวเร็วคือเราจะได้เปรียบมากๆนะคะ ซึ่งจะได้เปรียบม ห้า แล้วก็ม หก มากๆด้วยนะคะสำหรับน้องๆม สี่ นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่กำลังจะขึ้นม สี่ แล้วรู้ตัวว่าอยากเรียนพยาบาล ซึ่งเป็นพยาบาลของรัฐบรมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเหมือนกับที่พี่เรียนอยู่นะคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะเรียนนะคะก็คือ อ่าการเลือกสายเรียนนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือเขาปรับใหม่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสายวิทย์คณิตเนาะอาจจะเป็นศิลป์ภาษาก็ได้ แต่ถ้าสำหรับน้องๆที่ถนัดวิทย์คณิต พี่ก็อยากให้เรียนวิทย์คณิต เพราะว่าตอนที่เราเรียนวิทย์คณิตเราจะได้เรียนแบบว่าพวกวิทยาศาสตร์ที่มัน ลึกกว่าศิลป์ภาษานิดนึง มีฟิสิกส์เคมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มีเรียนฟิสิกส์เคมีด้วยอะไรอย่างงี้ ซึ่ง ศิลป์เขาก็เรียนแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงลึกเท่าเราอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะซึ่งสายเรียนก็ เอาตามความถนัดของน้องๆเลยแล้วกันเนาะ พี่ก็ไม่บังคับนะคะ เรื่องที่สองที่จะต้องคิดถึงก็คือน้องๆนะคะ ต้องคิดว่าตัวเองนะคะอยากติดรอบไหน รอบแรกรอบสองอ่ารอบแรกรับตรงพื้นที่รอบสองอ่ารอบ รับตรงเนาะ แล้วก็รอบสามเป็นรอบ รับตรงอิสระเนาะ ก็ถ้าน้องๆนะคะอ่ะ ซึ่งซึ่งน้องม สี่ ที่ขึ้นมาใหม่เขาจะไม่ดูเกรดอ่าของน้องที่ตอนที่อยู่ม สาม นะ คือเขาจะไม่เอาเนาะ เขาจะดูเกรดม สี่ เทอมหนึ่งม สี่ เทอมสองม ห้า เทอมหนึ่งม ห้า เทอมสอง แล้วก็ม หก เทอมหนึ่งเนาะ แต่ว่าสำหรับรอบรอบหลังๆไปก็จะดูอาจจะดูทั้งม หก ม หก เทอมหนึ่งแล้วก็เทอมสองนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเรื่องเกรดนะคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะตั้งใจทำเกรดไว้ให้ดีเลยตั้งแต่ม สี่ ม ห้า นะคะ เพราะว่ายิ่งน้องอ่าทำเกรดไว้สูงแค่ไหนนะคะ น้องก็ยิ่งมีโอกาสติดมากแค่นั้นนะคะ พี่ย้ำ หลายรอบมากสำหรับเรื่องเกรดนะคะ เพราะว่า ถ้าเราติดรอบแรกอะน้องๆคิดดูว่าเราจะแบบสบายแค่ไหน คือแบบว่าเพื่อนๆคนอื่นเขาอาจจะยังไม่ติดแต่เราติดรอบแรก คือเรารู้แล้วว่าเรามีที่เรียน ความเครียดมันจะลดระดับลงมาเหลือประมาณห้าสิบนะคะ เพราะว่าแบบการที่แบบว่า ยิ่งแบบใกล้จบแล้วแล้วเรายังไม่ได้ที่เรียนอะไรเงี้ย ความเครียดมันจะอยู่ในเลเวลร้อยของร้อยนะคะ เราก็อาจจะมีแบบว่า ความกดดันจากคนรอบข้างอีกครอบไม่ใช่แค่ครอบครัวเราเอ่อครอบครัวข้างๆบ้านเราเอ่อคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ซึ่งมันเป็นความกดดันมากๆนะคะสำหรับน้องๆม หก เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ม สี่ อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวทำเกรดให้ดีตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อที่ว่าเกรดจะได้สูงๆนะคะ จะได้ติดตั้งแต่รอบแรกไปเลย ไม่ต้องไปเครียดรอบสองรอบสามนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของคนที่รู้ตัวเร็วเนาะ พี่คิดว่าน้องๆม สี่ ที่รู้ตัวเร็วอะพี่คิดว่าน้องๆอะไม่น่าจะตกไปถึงรอบสองรอบสามหรอก พี่คิดว่าหนูจะต้องติดตั้งแต่รอบแรก เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูรู้ตัวว่าหนูชอบเร็วเนาะ หนูตั้งใจเรียนหนูมุ่งมั่น พี่คิดว่าน่าจะมีเกรดสูง แต่สำหรับถ้ามีมาตรฐานสูงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะตกไปถึงรอบสองได้ หรืออาจจะเตรียมแกดแพดไว้ตั้งแต่ม สี่ เลยก็ได้ อ่าแต่ว่าพี่คิดว่าบางครั้งมันอาจจะแบบน้องอาจจะคิดว่าโอ๊ยมันยังไม่แบบไม่ขนาดนั้นอ่าสำหรับอย่างอย่างพี่เป็นนักเรียนที่มาจากค่อนข้างชนบทอะซึ่งเด็กๆชนบทนี่คือม สี่ นี่จะยังไม่แบบไม่ได้แบบใส่ใจเรื่องแบบยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรเนาะแต่ว่าสำหรับเด็กในเมืองก็คือเขาติวมาตลอดเขาจะรู้มาตลอดว่าเขาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบเนาะก็คือเขาจะทั้งมีทั้งติวมีทั้งแบบเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชนบทอย่างเราอาจจะไม่มีถ้าเรารู้ตัวว่าเราชอบก็ให้ขยันตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่ม สี่ แล้วก็ อ่าพยายามม สี่ ม ห้า พยายามทำเกรดให้สูงๆให้ติดไปตั้งแต่รอบแรกเลยก็จะดีนะซึ่ง เราอ่ะจะได้แบบสบายแต่ถ้าใครที่แบบตกมารอบสองรอบสามให้เตรียม แกด แพด ไว้อ่านโอเน็ตไว้เลยก็ได้ตั้งแต่ม สี่ เอ่อพยายามอ่านทบทวนถ้าเราเตรียมตัวเร็วเราก็จะไม่ต้องอัดมากเนาะอ่านอ่านไปวันละบทสองบทอะไรอย่างนี้กว่าจะถึงช่วงสอบเราก็เราก็ทำการบ้านมาเยอะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยความรู้เนาะ อ่าสำหรับน้องๆม สี่ นะคะพี่ก็จะฝากไว้เท่านี้เนาะถ้าใครรู้ตัวเร็วก็มุ่งแล้วก็พุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเลยนะคะขอให้น้องๆนะคะ อ่าสอบติดกันตั้งแต่รอบแรกๆเลยนะคะสำหรับน้องๆม สี่ นะคะสู้ๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ